สวัสดีค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปชมสวนมะเขือเทศนะคะ ไปดูว่า มะเขือเทศอะค่ะที่เราใช้ปุ๋ยมูลไส้เดือนนะคะ มันสามารถที่จะแตกนะคะ ต้นใหม่ขึ้นมาได้นะคะ แล้วก็ให้ผลผลิตที่ดีเหมือนเดิมด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ อันนี้เราใส่ปุ๋ยมูลไส้เดือนนะคะ ตรงนี้นะคะ ไปที่รอบโคนต้นนะคะกำมือหนึ่งนะคะ ต่อหนึ่งกระถางนะคะ แล้วก็อาจจะรดน้ำตามให้ชุ่มประมาณสัก 2-3 วัน พรมน้ำป้องกันหน้าดินนะคะ ที่เขาจะได้ไม่แห้งนะคะ เพราะว่าเรามีน้ำหยดอยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็จะแตกออกมาที่ปลายยอดได้อีกนะคะ ก็ดอกก็ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์เหมือนเดิมนะคะ ด้านล่างนะคะ ด้านล่างก็ ค่อนข้างที่จะเป็นต้นแก่แล้วนะคะ แต่พอเราเติมปุ๋ยมูลไส้เดือนเข้าไปนะคะ เขาก็สามารถที่จะแตกยอดแล้วก็ออกดอกได้ใหม่นะคะ ซึ่งถ้าดูแลดีๆนะคะ อายุการเก็บเกี่ยวของเขานะคะ ก็จะเป็นปีเลยนะคะ อันนี้ที่สวนทดลองไว้นะคะ ก็ประมาณ 5-8 เดือนนี้อยู่ได้สบายเลยนะคะ แต่เราต้องดูแลดีๆนิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ คือข้อดีของการที่เราปลูกกลางมุ้ง แล้วก็ไม่ใช้สารเคมีตั้งแต่ปลูกนะคะ ก็จะทำให้ผลผลิตนะคะ ของเรา ยืนยาวออกไปได้อีกนะคะ เพียงแต่ว่าช่วงของการดูแลนะคะ เราก็อาจจะมีการฉีดพ่นนะคะ ด้วยเชื้อไตรโคเดอร์มาซึ่งปลอดภัยนะคะ แล้วก็เป็นชีวพันธุ์นะคะ สลับกันนะคะกับเชื้อเมทาเลเซียมบิวเรียเพื่อป้องกันโรคแมลงนะคะ อาจจะมีบำรุงนะคะ ช่วยในเรื่องของดอกแล้วก็การติดขั้วได้ดีก็คือ จะใช้แคลเซียมโบรอนนะคะ ผสมลงไปด้วยนะคะ แต่ยาฆ่าแมลงและยาฆ่าเชื้อราเนี่ยทางสวนจะไม่ใช้เลยนะคะ เพื่อสุขภาพที่ดีนะคะ เพราะว่าเราดูแลสวนเองด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมะเขือเทศนะคะ ก็จะเป็นตระกูลเชอรี่โทนี่นะคะ ผลสดของเขาก็จะหวานกรอบอร่อยนะคะ ซึ่งจะไม่แทบจะไม่เปรี้ยวเลยนะคะ ถ้าเขามีสีแดงสดนะคะ ถ้าสีส้มๆก็อาจจะ เก็บไว้ก่อนนิดนึงนะคะ อันนี้สีสวยน่ารักมากนะคะ เนื้อข้างในจะแน่นนะคะ น่ารับประทานมากนะคะ อันนี้จะเป็นสีเหลืองนะคะ สีเหลืองกับสีแดงนะคะ เราสามารถปลูกอยู่ในโรงเรือนเดียวกันได้นะคะ เพราะว่าเขาจะเป็นตระกูลเชอรี่สีเหลืองกับสีแดงเหมือนกันนะคะ แล้วเราก็จะทยอยเก็บไปแปรรูปนะคะ ซึ่งจะเยอะมากนะคะ อันนี้สีแดงสดๆจากต้นนะคะ รสชาติคล้ายองุ่นนะคะ ถูกใจคนที่ชื่นชอบมะเขือเทศมากๆนะคะ